เป็นไง advance ไหม วันนี้ เราล้างหน้าทาครีมให้ดูเลย แต่อย่าแคปลงเอาไปลงได้ไหมหนูเขิน แค่ดูหนูไลฟ์ก็พอ ล้างหน้าทาครีมเสร็จแล้วเราก็จะ จบไลฟ์นะคะ พี่ไม่ติดละครแต่พี่ติดซีรีส์ บางเรื่อง ใช่ไหมโฟมละพรีเซนเตอร์โฟมล้างหน้าเข้าได้แล้วแหละ กินข้าวแล้วฮะ โอ้ น้ำเย็นมากเถอะขอร้อง จัดไปฮะ โฟมของญี่ปุ่น อันนี้ทานซินอลที่จริงอ่ะใช้อีกอันนึงแต่ว่ามันหมดไปแล้ว ที่จริงใช้ของ อะไรอ่ะ จำชื่อไม่ได้อ่ะ นึกชื่อก่อน สีน้ำเงินอ่ะ น้ำเย็นค่ะที่จริงใช้สีน้ำเงินน่ะ มันคืออะไรอ่ะโคเซ่เหรอ แต่ว่าใช้หมดก็เลยลองเปลี่ยนมาใช้อันนี้ดู แต่ว่ากลางวันเป็นตอนเช้ากับตอนกลางคืนก็จะใช้ไม่เหมือนกัน ตอนกลางคืนก็จะใช้แบบ พวกนี้ ตอนเช้าก็พยายามใช้อันที่ มัน หน้าไม่แห้งนะ อันที่ใช้แล้วหน้ามันไม่ค่อยแห้งนะนึกออกไหม ขนตาเข้าตาว่าแหละ แป๊บนึงนะจ๊ะ ขนตาฉันเข้าตาฉันอะ อืม อ๋อ นี่ เห็นนะ ไหนวะ นี่ ไหนอะนี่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  เห็นนะ ขนตาตัวร้อยกับเจ้าชายเย็นชอ ส่วนลิปมันที่เราใช้นะคะ นี่ เพราะว่าเราเป็นคนปากแห้งมาก เราใช้อันนี้ค่ะ ดูนะคะ ว่าเราใช้มันจริงๆ ที่ไทยมีขาย ถ้ายิ่งช่วงโปรอุ้ยเราน่าจะเป็นคนที่แบบ ขายพวกอะไรอย่างงี้เนาะ ที่ไทยมีขาย หน้าแหลมขึ้นเนาะ มัดผมหรือเปล่า ที่ไทยมีขาย แม่ แม่แม่ แม่วางจากหมูไง หมูเหงาหมูก็เลยเนี่ยมาไลฟ์สดแทนเป็นไงเจ๋งแจ๋วไหม ต่อที่ไทยมีขาย ถ้าช่วงโปรอ่ะจะราคาดีมาก เห็นดูจัง อะไรนะซ้อมตีทิปแอดวะเอ้ย ซ้อมตีซ้อมมันเถียงวะ เนี่ยแหมทำให้มู่ต้องมานั่งแหละมาไล่ซอดให้เพื่อนเพื่อนให้คนอื่นแลว่ามู่ทำอะไรอยู่เห็นไหม ซ้อมเถียงแต่รอดออกตีทิปแอด แล้วหน้าแหลมนี่มันไม่ดีเหรอ หรือยังไงฮึ วันนี้เราจะมาเป็น beauty blogger นะคะ อันต่อไปนะคะ ที่ไทยไม่รู้มีขายไหมอ่ะ แต่นี่น้ำตบที่ไทยไม่แน่ว่ามันจะมีขายไหม แต่ว่าพวกน้ำตบอะไรพวกเนี้ยจะใช้วนๆสลับกันนะคะ แต่ละวันจะไม่ได้ใช้เหมือนกันทุกวัน ตอนนี้พยายามทาคอเพราะว่า หน้าลอย นิดนึง อันนี้ เพื่อนซื้อให้พี่ดาวซื้อให้อันนี้พี่ดาวซื้อเป็นที่คาดผมให้ตอนพี่ดาวมาหา พี่วานส่งหมวกกับหนวดให้ อันนี้ถอดคอนแทคเลนส์แล้วก็จะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ คือว่าเราอะพยายามทาครีมแบบ skin cycling นะคะแล้ววันนี้เราก็จะเน้นแบบบำรุงอย่างเดียวนะคะ ลืม ชิ้นที่สองนะคะ ไม่ค่อยได้ยินนะคะ เราอยากคุยกับเพื่อนๆแบบว่า ริมฝีปากยังมีสีอยู่แล้วก็ขอแบบทาลิป อ๋อโอเคค่ะมีสีปากแล้วค่ะ ญี่ปุ่นตอนนี้อากาศแปรปรวนนะคะ skill ตบน้ำตบแบบน้ำตบแบบนักตบรุ่นกลางเหรอคะ อันนี้ใช้บ้างไม่ใช้บ้างแล้วแต่อารมณ์ค่ะ น่าจะเป็นครีมตัวเดียวที่แพงที่สุดตอนนี้เท่าที่มี แต่ปกติก็ไม่ได้ใช้ครีมแพงอะค่ะ ก็ใช้นั่นแหละค่ะ เท่าที่เห็นเลย แล้วอันที่ชอบมากนะ ฮาดะลาโบ ชอบมาก พี่วานกำลังไปซ้อม พี่วานเลยไม่ได้มาไลฟ์เพราะว่า วางสายจากพี่วานนี่แหละ ก็เลยได้มาไลฟ์นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งอะที่ชอบนะ อันนี้ ดีงามพระราม8ดีงามมาก จริง มันจึ้งใจมาก อันนี้ทาตอนเช้าเหลือเท่านี้ อันนี้ทา ผสมกับอันนี้ก็ทาไปเรื่อยน่ะ จนมันเหลือเท่านี้แล้ว ฮาดะก็คือที่หนึ่งจริง พวกรอยสิวเหรอ รอยสิว ฮาดะสีทองค่ะ <sighs> พวกรอยสิวเหรอ วิตามินซีค่ะ ช่วง คุณเหมียวคะ วันนี้ฉันจะเป็น beauty blogger ค่ะ ฉันก็ไปดูรีวิวมาเขาบอกว่าวิตามินซีของโอบากิดีนะคะ แต่ฉันไม่รู้ว่าคนอื่นจะใช้ดีไหมนะคะ แต่ว่าฉันใช้โอบากิตอนเช้าได้ประมาณ2 อาทิตย์แล้วค่ะ แล้วก็ลดรอยสิวฉันก็ไม่ค่อยแน่ใจค่ะ ฉันก็พยายามหายาทาลดรอยสิวอยู่นะคะ เอาจริงๆฉันเป็นคนปาก ฉันรู้สึกว่าปากฉันไม่สวยค่ะ เพราะว่า ปากฉันเบิร์นนิดนึงค่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันดีไหม มันแล้วแต่คนปะ อันเนี้ย คือไม่รู้เหมือนกันอะ ว่ามันเป็นว่าคนว่ามันดีหรือไม่ดี อันนี้บอกไม่ได้ แต่ว่าพอลองใช้มันก็หน้าไม่ได้เจ็บขนาดนั้น แค่ตื่นมาแล้วให้หน้ามันรู้สึกฟูๆมันก็โอเคแล้วอะไรเงี้ย แค่นั้นเอง ความรู้สึกก็คือเป็นอย่างนั้นเอง อ๋อ เมื่อกี้เพิ่งทาลิปมาค่ะ มันก็เลยดู อันนี้ เฮ้ยฉันสนุกกับการ ทาครีมให้คนอื่นดูจัง หรือฉันควรจะผันตัวไปเป็น beauty blogger จริง ฉันชอบมาก ฉันชอบป้ายยา เพราะว่าฉันน่ะเป็นคนผิวแพ้ง่าย แล้วฉันน่ะก็เลยแอบรู้สึกว่า สิ่งไหนที่ฉันใช้ได้ คนอื่นก็จะใช้ได้ ซึ่งก็อย่ามาเชื่อฉันเยอะนะคะ อย่ามาเชื่อ กันเยอะ นี่นี่นี่อันนี้ค่ะ อันนี้ก็ไปดูจากคนอื่นเหมือนกัน ไปดูคนอื่นรีวิวมา ก็เลยลองซื้อมาใช้ มันคือนัมบูซานเหรอ นัมบูซิน something like that ซานหรือซินก็ไม่รู้อ่ะ number 5 นะคะ 100ช็อตค่ะ ตัวนี้ที่ลองใช้คือ 100ช็อตค่ะ ยังใช้ได้ วีคหนึ่งใช้ประมาณแค่2ครั้งเองค่ะ ก็เลยวันนี้มาแบบ ปลอบประโลมผิว สุดท้ายแหละ moisturizer ใช้อันนี้ ส่วนอันนี้ใช้ตอนเช้า อันนี้ใช้ตอนกลางคืน แล้วก็อันนี้ก็ใช้ตอนกลางคืน Physiogel Physiogel ค่ะ ผิวแห้งมาก เพราะว่าเป็นคนผิวแห้งมากเหมือนกัน วัดเล็บ อันนี้พี่ดาวซื้อให้ นี่นะคะ ไม้ที่ใช้อยู่3อัน อันนี้ก็ใช้ได้ไม่แพ้ของ COSX อะไรที่เป็น COSX ใช้ไม่แพ้ แต่อันนี้แพ้ค่ะ อันนี้ใช้ไม่ได้ อันนี้ใช้แล้วรู้สึกว่าอุดตันขึ้น แต่บางคนก็ใช้ดี แต่นี่ใช้ไม่ได้ค่ะ ก็เลยจะต้องโยนไปให้น้องสาวนะคะ ไม่ผิดค่ะ เพราะว่าแล้วแต่วันสลับกันเลยค่ะ เพราะว่านี้ซื้อก่อน แล้วอันนี้ไปดูรีวิวมา ก็เลยซื้อตาม เท่านั้นเลย อันนี้ใช้ตามคุณสี่ อันนี้เลียนแบบคุณสี่ คุณสี่เขาใช้อันนี้ แล้วคุณสี่เป็นคนที่ผิวหน้าดีมาก ก็เลยใช้อันนี้ตามคุณสี่นะคะ ใช่ หนูมาป้ายยา ส่วนอันนี้ก็ดีค่ะ มันก็เป็น อันเดียวกับไอ้ที่100ช็อตน่ะ แต่อันนี้มันเป็นครีม ใช้คู่กันก็จะดี มั้ง ก็ใช้คู่กัน เพราะว่าตอนนี้พยายามทาครีมแบบว่าอะไรนะ skin cycling นะคะ มันก็เลยจะดูแบบ ว่าครีมเยอะๆหน่อย เอ้ย เกี่ยว เออ ใช่ เพราะว่าวันหนึ่งมันก็จะต้องใช้ เพราะว่าแต่ละวันมันใช้ไม่เหมือนกันไง แล้วก็ไปดูรีวิวมาอีก เขาบอกว่า ให้เราอะโบะมอยเจอไรเซอร์เยอะๆไปเลย แล้วเราเป็นคนผิวแพ้ง่ายด้วยไง เอ้ย ไม่ใช่เราเป็นคนผิวแห้งไง เราก็โบะไปได้เลยตอนกลางคืน สวัสดีค่ะทำไมรู้สึกสนุก ให้หนูป้ายยาอะไรอีก หนูมีพอของ ไปแล้วปกติกันแดดใช้กันแดดอะไร ค่ะที่ไม่เยอะ กันแดดเราก็ใช้นะคะ เดี๋ยวเราให้ดูค่ะ ตอนนี้กันแดดใช้อยู่2ตัว ในวันที่แต่งหน้าหมายถึงแบบแต่งหน้า ก็จะใช้ตัวนี้ เพราะว่ามันไม่โทนอัพผิวของ Canmake นะคะ อุ๊ย ส่วนในวันธรรมดา ก็จะใช้ตัวนี้ เพราะว่ามาโทนอัพผิว เราจะได้ดูไม่ซีดเซียวเท่าไหร่ เอาจริงๆแล้วสิวก็ไม่ได้ใช้อะไรขนาดนั้นค่ะ เพราะว่า ไม่ค่อยเนี่ยทาแค่นี้ ทาจะเรียกแค่นี้มันก็ฟังดูแปลกๆเนาะ แบบว่าก็พยายามใช้พวกวิตามินซีแบบอะไรพวกเนี้ย อันนี้โอบากิ เนียซินาไมด์ บลาบลาบลา วิตามินกลูตาไทโอนเหรอ เขาเรียกอะไรพวกนั้นอะพยายามใช้อะไรพวกนี้ผสมผสมไปค่ะ อันนี้เพื่อนซื้อให้ค่ะ พี่ดาวซื้อให้ แล้วก็ช่วงนี้พยายามจะทาครีมใต้ตาค่ะ เพราะว่า ถ้าช่วงไหนที่ รู้สึกว่า น้ำหนักมันสวิงขึ้นขึ้นลงลงใต้ตามันก็จะดำขึ้น ก็จะพยายามทาใต้ตา ให้เป็นกิจวัตรประจำวันนะคะ เพราะว่าใต้ตามันก็ หนักหนาสาหัสอยู่ หมูพี่ จะให้หนูมาป้ายยาใต้ตาจริงเหรอ ถามจริง ใต้ตาหนูมันไม่ได้ดีกว่าคนอื่นเลยนะ แล้วหนูเป็นภูมิแพ้ด้วยอ่ะ หนูไม่สามารถป้ายยาครีมใต้ตาได้เลยอ่ะ แต่แค่ทาไว้อ่ะ ทาพอเป็นพิธีอ่ะ เอาปะล่ะ พรุ่งนี้ว่างไหมล่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาแต่งหน้าให้ดูเลย เดี๋ยวมันจะเร็วเกินไปนะ เสร็จแล้ว เตรียมตัวไปนอนได้ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ จริงไหมพรุ่งนี้เว้ยแต่พรุ่งนี้ยังไม่รู้นะว่าจะกี่โมงอะ เที่ยงที่ญี่ปุ่นบ่ายๆที่ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย ถึงจะว่าง พี่เพิ่งรู้เหรอว่าหนูสวยนี่อวด ไปแล้วค่ะ อุ๊ย โอเค เราจะมาป้ายยาสิ่งสุดท้ายนะคะ เพราะว่าเราป้ายแล้วป้ายอีก เราป้ายมาตลอดเวลาก็คือสิ่งนี้นะคะ สิวขึ้นใช้อะไรแต้ม ไม่ใช้อะไรแต้มค่ะ กด แล้วก็เพิ่งรู้ว่า อ๋อ กดสิวแล้วใช้แผ่นดูดสิว อ๋อ มันดีอย่างนี้นี่เอง เกิดมา 20 กว่าปีก็เพิ่งรู้เหมือนกัน ว่า อ๋อ แผ่นแปะสิวมันก็ดีแบบนี้เหมือนกันนะเนี่ย นี่ค่ะ อันนี้คือลิปมันนะคะ ลิปบาล์มที่ใช้มาตลอด แล้วก็จะใช้ตลอดไป แล้วก็จะไม่เปลี่ยนใจไปจากสิ่งนี้ ใช่ <laughs> หนูไม่อยากจะอวด ล่าสุดหนูก็ตุนเหมือนกัน อันนี้ก็มี เห็นไหมร่องรอยอยู่ ก็ยังมีแบบ กดบีบสิวเองบ้าง แต่ก็ดีขึ้นอยู่ หน้าเดี๋ยวนี้ก็แข็งแรงขึ้น ไม่ได้แพ้เหมือนแต่ก่อนแล้ว กำลังจะไปนอนแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราก็จะมาป้ายยาแค่นี้ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูมาแต่งหน้าให้ดู ช่วงนี้หนู enjoy กับการป้ายยา หนูมาไลฟ์แป๊บนึงแล้ว พอแล้ว เอ๊ะ แนะนำแผ่นดูดสิวด่วน อันนี้ค่ะ ที่ไทยไม่รู้มีไหม เพราะว่าเพิ่งลองใช้เหมือนกัน แพ้เหงื่อบ้าง แต่ว่าแพ้แบบตามผิวอย่างนี้ค่ะ ที่หน้าแต่ก่อนก็แพ้แบบขึ้นผดอะไรอย่างนี้ แล้วแต่ช่วง ใช่ หน้าหนูดีขึ้นมาก เพราะว่าหนูก็ แผ่นแปะสิวไม่แน่ใจว่า เด็กใช้ได้ไหม ก็น่าจะใช้ได้นะ <laughs> ใช่ไหม แต่เนี้ยใช้ได้ทุกคนแน่นอน เพราะมันดีมากจริงๆ การันตีเลย โอเค อีก4นาทีจะไปนอนนะคะ อีก4นาทีจะแบบลาแล้ว กดสิว ถ้าอยู่นี่ก็ถ้าเกิดมันขึ้นมาแล้วแบบมันไม่ไหวก็จะกดเองค่ะ แต่ถ้าตอนอยู่ไทย เดือนหนึ่งพยายามไปคลินิกค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เป็นสิวอุดตันเยอะ เพราะว่าแพ้ใช่ไหม แล้วแบบเหมือนเราเป็นรอยเยอะ เพราะว่าบีบเอง ก็เลยต้องไปคลินิก เพื่อที่จะไปลดรอย แล้วก็ไปเอาสิ่งที่มันอุดตันออกค่ะ ตอนนี้หน้าก็เลยกลับมาเป็นปกติขึ้นเยอะแหละ พี่เพียวมันเป็นคนชัยภูมิตอนไหนอะ จริงเหรอ แบบนี้เหรอ พี่เตยก็ใช้แบบนี้เหรอ อันนี้เพิ่งเคยใช้เหมือนกัน ก็เลย อีก3 นาทีจะไปนอน ใช่ หน้าดีขึ้น ไปหาหมอค่ะ Good night ฮาร์ป ไปหาหมอ อันนี้คือคลินิกล้วนๆเลย แล้วก็น่าจะเจอครีมที่มันถูกกับหน้าด้วย แบบคลินิกจริงๆ อ๋อเลยนะคะ ลิปยี่ห้ออะไร ลิปอันนี้ค่ะ Country and Stream เห็นไหม ใช้ขนาดไหนอะจนแบบมาสมดแล้วอะ เซเว่นเอ้ยไม่ใช่เซเว่นวสันต์มีขาย EVEANDBOY มีขาย ถ้าช่วงโปรก็จะคุ้มหน่อย แล้วก็มันชื่อร้านอะไรอะที่ร้านเป็นชื่อญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยอะอะไรโตโตะอะซึมาโมโตะอะไรวะ something อะอะไรนะอะไรนั่นอะจริงเหรอเขามีเสื้อพี่เพียวเรามาให้พี่ให้หนูเหรอ เวลาแข่งก็แต่งหน้านิดหน่อยค่ะ อยู่ญี่ปุ่นก็จะแต่งแบบบางๆ แล้วก็โฟมล้างหน้านะคะ ก่อนหน้านี้ใช้โคเซ่ที่มันเป็นหลอดน้ำเงินตอนนี้มาใช้อันนี้ ลองเปลี่ยนดูค่ะ เพราะว่าโคเซ่หมดก็เลยลองซื้ออันนี้มาใช้ทานซีโน่นะคะ แต่ว่าตอนกลางวันก็จะใช้ ตอนเช้าก็จะใช้อีกอันหนึ่งค่ะ เพราะว่าไม่อยากให้หน้ามันแห้งผากเฮ้ยอีก1 นาทีจะไปนอนแล้ว ถึงเวลา จะต้องบอกลากันแล้วนะคะ มาซึโมโตะใช่ มาซึโมโตะเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะซื้อมาอะไร มาซึโมโตะใช่ มาซึโมโตะก็มีค่ะ ไปลองดูได้นะคะ Good night นะคะ ขอให้นอนหลับฝันดี แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดพรุ่งนี้มีคนดูจริงๆ เดี๋ยวจะมาแต่งหน้าให้ดู เราบอกได้ใช่ปะแต่ว่าที่จริงอ่ะ ใครสะดวกไปที่ไหนก็ไปที่นั่นได้เลยนะ ไอ้ที่ไปหาหมอสิวอะแบบใครสะดวกที่ไหนไปที่นั่นอะจริง ใช่ เออแล้วพูดอย่างนั้นอะใครสะดวกที่ไหนไปที่นั่นเลยค่ะ ไม่ต้องตามหรอก เพราะว่า อันนี้แอบแบบทางลัดไปหน่อยหนึ่งโอเค good night ค่ะ บ๊ายบายอีอี